ก็สวัสดีชาว SpursMan ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาคุยก่อนเกมศึกพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเกมที่สเปอร์จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับ หลังจากพักเบรกทีมชาติไป 2 สัปดาห์ ก็กลับมาให้ลุ้นใจหายใจคว่ำกันต่อนะครับสำหรับแฟนๆท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่สเปอร์น่าจะต้องมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต้องปรับปรุงมาจากเกมก่อนหน้านี้นะครับ เกมที่เจอกับวูฟก่อนพักเบรกทีมชาติเนี่ยสเปอร์มีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะ ผมไม่รู้ว่า 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนายแอนน่าจะเห็นแหละว่าเกมวูฟมันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็อยากรอดูเหมือนกันว่าถึงเวลาจะมีการปรับปรุงหรือว่าแก้ไขยังไงนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของนายแอนเนี่ยออกมาแล้วนะครับ หลักๆก็ยืนยันพวกนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บกับอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะนะครับ ก็ยืนยันแน่นอนแล้วว่าแอชลีย์ฟิลิปนะครับน่าจะไม่มีชื่อในเกมนี้แน่นอนนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับจากเกมทีมชาติอังกฤษชุด U19 นะครับแล้วก็ไล่ไปอัปเดตอาการบาดเจ็บของฟานเดอร์เฟนกับทางด้านของเจมแมดิสันว่าทุกอย่างเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรอัปเดตก็คือน่าจะกลับมาอีกทีนึงเนี่ยหลังปีใหม่นะครับแต่ว่ามีเพิ่มเติมนะครับของปาร์ฟซาเข้ามาก็คือเท่าที่ผมอ่านนะเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ว่าต้องรอเช็คความฟิตภายในอีก 24-48 ชั่วโมง ถ้า 24-48 ชั่วโมงก็คือ อาจจะต้องลุ้นจนถึงก่อนเริ่มเกมเลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าพรุ่งนี้ยังตรวจสอบไม่ได้เนี่ยก็มันยังแค่ 24 ชั่วโมงใช่ไหมก็ต้องลุ้นอีกว่าสุดท้ายปาร์ฟซาจะผ่านความฟิตหรือเปล่า เหมือนน่าจะมีบาดเจ็บมาจากทีมชาตินั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่ามากน้อยแค่ไหนนะ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งคือถ้าผ่านเนี่ยผมว่าก็น่าจะมีสิทธิ์ลงเป็นตัวจริง แต่ถ้าไม่ผ่านก็ต้องรอดูว่าจะเป็นใครที่มายืนแทนนะครับ ก็ยังมีพูดถึงโอลิเวอร์สคิปหน่อยนึง ก็คือโอลิเวอร์สคิปเนี่ยเหมือนนายก็ยังชมว่ายังคงทุ่มเทหรือว่าซ้อมอย่างได้เต็มที่ทำได้ดีในหน้าที่ตัวเองแม้จะไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามก็ตามนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมนี้กันหน่อยนะครับ เรามาดูกันที่ผู้เล่น 11 ตัวจริงที่เว็บ WhoScored คาดการณ์กันนะครับ เกมนี้เนี่ยเว็บ WhoScored คาดการณ์มาเป็น 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับของสเปอร์ผู้รักษาประตูเป็นวิคาริโอแนวรับเนี่ยได้เดสตินีอูโดกี้กลับมานะครับ คู่เซนเตอร์ยังคงเป็นเบนเดวิสจับคู่กับเอริกไดเออร์ ส่วนแบ็คขวาก็เป็นทางด้านของเปโลปอโล คู่กลางเนี่ยเป็นปาร์ซากับทางด้านของโรติโกเป็นทันคูเลยนะ ส่วนแนวรุกเนี่ยเวนเนนจอห์นสันโจนี่โรเซลโซเรยันคูรูเชฟสกี้นะครับแล้วก็ซอนฮึงมิน เท่าที่ดูจากรายชื่อ 11 ตัวจริงจากเว็บ WhoScored นะ เปลี่ยนแปลงเนี่ย จากเกมที่แล้วเนี่ยหนึ่งแหละ คือแบ็กซ้าย เปลี่ยนจากเอมสันรอยัลเป็นเดสตินีอูโดกี้ส่วนตรงกลางเนี่ยคือเอาเบนทันกูสตาร์ท ผมคิดว่าถ้าอย่างเงี้ยเบนทันกูน่าจะเล่นในตำแหน่งเบอร์8ในตำแหน่งเบอร์6แล้วเบอร์8เนี่ยก็เป็นปาร์ฟซาเหมือนเดิมนะครับ ส่วนในตำแหน่งเบอร์10เนี่ยก็ให้โจวานี่โลเซลโซขึ้นไปเล่นแทนนะครับ ซึ่งหลายคนก็อยากจะเห็นโลเซลโซทำเพราะว่าเท่าที่ดูนะตอนนี้เนี่ยใครที่ใกล้เคียงแมดิสันที่สุดก็คงจะต้องเป็นทางด้านของโลเซลโซแหละที่น่าจะทำตำแหน่งเบอร์ 10 ได้ใกล้เคียงแมดิสันที่สุดนะครับ ส่วนผู้เล่นแนวรุกก็ตามมีตามเกิดครับ เพราะว่าไม่มีใครที่จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนได้แล้ว นอกจากมีแบนกิลอีกคนนึงใช่ไหม เพราะว่าผู้เล่นคนอื่นริชาริสันเปเรซิตโซโลมอนยังมีอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับ สำรองจริงๆก็คงมีเบลิสกับทางด้านของไบอันกริลก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่า2คนนี้จะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนนะครับเท่าที่ดูเนี่ยอย่างที่บอกเลยครับว่าถ้าอย่างนี้ก็คือเบนทันกูยืนตัวต่ำสุดนะครับแล้วก็มีปาฟซาเล่นเบอร์8เกมลุกเป็นโลเซลโซคอยบัญชาเกมเท่าที่ดูจากเกมที่เจอกับวูฟช่วงที่ทั้งเบนทันกูและโลเซลโซได้ลงมาเนี่ย ก็เกมดูไหลลื่นขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันมีปัญหามันเป็นปัญหาที่กระทบชิ่งมาเรื่อยๆแหละคือหนึ่งแหละเราเลือกที่จะนายแอนก็คงจะเล่นเหมือนเดิมคือไม่ว่าจะให้สัมภาษณ์ที่ไหนให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่ออะไรสัมภาษณ์กับใครเนี่ยนายแอนก็คงพูดเหมือนเดิมมาตลอดว่าแผนการเล่นของแกคือการเล่นเกมรุกการดันผู้เล่นสูงการดันลายกองหลังขึ้นไปสูง และปัญหาในเกมที่แล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นปัจจัยโดยรวมซะมากกว่านะที่ส่งผลกระทบแบบชิ่งไปชิ่งมาคือโอเคแหละความที่เป็นคู่เซนเตอร์เบนเดวิดกับเอริกไดเออร์เนี่ยแน่นอนมันไม่ใช่คู่ที่หลายๆคนไว้ใจอยู่แล้วนะครับพอเล่นเกมรุกเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบคือเกมนี้สเปอร์ไม่มีอีบิซูมาแน่นอนอยู่แล้วด้วยความที่ติดโทษแบนครบนะครับคือใบเหลืองครบ5ใบโดนแบน1เกมนะครับก็เลยทำให้ครั้งที่แล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันส่งผลกระทบหรือเปล่ากับเขาเรียกว่าอะไรความมั่นใจของผู้เล่นน่ะ คือถ้าสมมติว่าคุณมีโรเมโรกับมิกกี้ฟันเดอร์เฟนอยู่ด้านหลังคุณเป็น playmaker หรือว่าคุณเป็นแดนกลางคุณก็โอเคพร้อมที่จะเล่นเสี่ยงพร้อมที่จะกล้าเล่นถ้าหากเสียหายเดี๋ยวกูมีเพื่อนรอซ้อนอยู่หรือ2ถ้าคุณหันไปเป็นเอริกไดเออร์กับเบนเดวิดเนี่ยแน่นอนว่า หันไปต่อให้คุณไม่ได้มีอคติกับเอริกไดเออร์กับเบนเดวิดนะมันก็ต้องมีความกังวลว่า กูไม่อยากเสียบอลเพื่อที่จะให้เพื่อนลำบากเพราะว่ารู้ว่าจุดอ่อนของเพื่อนคืออะไรแล้วก็ถ้าเสียเนี่ยเพื่อนโดนเจาะจุดอ่อนแน่นอนอันนี้คือแบบมองไม่อคติแต่ถ้าเรามองกันจริงๆเนี่ยคือแม่งเอริกไดเออร์ถ้าหลุดยังไงก็ตามไม่ทันมันก็เลยทำให้แดนกลางอาจจะไม่กล้าบิวอัพเกมหรือเปล่าอันนี้คือผมคิดเองมโนเองเลยนะแต่คราวนี้เนี่ยเราต้องดูว่าครั้งที่แล้วเปโรปอโลในเกมเจอกับวูฟเรายังได้เห็นความหวือหวาความเติมเกมรุกบ้างส่วนเอเมอร์สันรอยัลแน่นอนว่า แค่ยืนในตำแหน่งที่มันถนัดก็เล่นเกมรุกไม่ได้ดีอยู่แล้วแล้วคราวนี้โดนโยกไปเล่นฝั่งซ้ายอีกก็เล่นไม่ถนัดไปกันใหญ่แต่ว่าพอได้เดสตินีอูโรกี้มาเนี่ย เกมรุกซ้ายขวาของสเปอร์อาจจะดูดีขึ้นคราวนี้เนี่ยต้องรอดูว่าคู่เซนเตอร์จริงๆเนี่ยมันมีบทบาทค่อนข้างเยอะคือเราจะเห็นหลายเกมเลยว่าคู่เซนเตอร์เป็นตัวกำหนดในการขึ้นเกมของทีมนาแอดเลยเพราะว่าเราเห็นว่าโรเมโรกับทางด้านของฟันเดอร์เฟนจะเคาะกันตลอดเคาะเพื่อหาช่องเคาะเพื่อให้กองกลางขยับเคาะเพื่อให้คนลงมาเอาบอลแล้วค่อยๆทำเกมขึ้นไป คราวนี้เนี่ยพอเป็นเบนเดวิดกับเอริกไดเออร์ผมว่าการวางบอลหรือการเคาะบอลเบื้องต้นน่ะผมว่าไม่มีปัญหาหรอกแต่ มีปัญหาคือถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดหรือโดนเลี้ยงจี้แล้วลนอย่างเอริกไดเออร์โดนเลี้ยงจี้โดนอะไรเงี้ยตัดสินใจไม่ดีตัดสินใจผิดพลาด อะไรเงี้ยผมมองว่ามันจะส่งผลกระทบชัดเจนมากกว่า คราวนี้ต้องรอดูว่าน้าแอนจะมีการปรับวิธีแก้ไขยังไงคือเกมที่เจอกับวูฟมันค่อนข้างชัดเจนว่าเกมรุกของสเปอร์มันขาดตอนผู้เล่นในแนวรุกอ่ะแทบจะไม่ได้บอลถ้าไม่มีแบบคูรูลงมาล้วงเบรนแดนจอห์นสันลงมาล้วงเองซึ่งล้วงลึกมากกว่าบอลจะไม่ถึงก็โดนกองกลางวูฟตัดหมดไปแล้วนะครับอย่าลืมว่าเกมนี้เนี่ยถ้าหากพลาดเสียบอลหรืออะไรเงี้ยเรามองไปที่ผู้เล่นของแอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่าเป็นทีมที่มีผู้เล่นในเกมโต้กลับหรือเกมลุกเกมนักเตะที่ใช้ความเร็วได้ดีๆอ่ะ ทางด้านของเดียบี้วัตกินแม็กกินเตเลมันอย่างเงี้ยดักลาดหลุยหรือแม้กระทั่งแมตตี้แคสคือผมรู้สึกว่าเกมในการทะลวงหรือว่าใช้ความเร็วของนักเตะของแอสตันวิลล่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะครับก็ต้องมารอดูว่าน้าแอนจะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นยังไงผมว่าเขารู้อยู่แล้วแหละว่าวิลล่าเนี่ยในซีซั่นนี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นสเปอร์ต้องดูว่าพอเปลี่ยนแดนกลางเยอะขนาดนี้กับได้เดซินี่อุโรกี้กลับมาเนี่ย การ speed ตามอะไรเงี้ยอาจจะ ช่วยได้หรือเปล่าอันนี้ต้องลองดูอีกทีนึงนะครับก็มาดู6นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับ6นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสูสีกันนะ คือเจอกัน6นัดหลังสุดแบ่งเป็นฝั่งละ3นะครับสเปอร์ชนะ3ครั้งวิลล่าชนะ3ครั้งนะครับก็ซีซั่นที่แล้วเนี่ยเป็นซีซั่นที่วิลล่าชนะทั้งไปและกลับของเราเลยนะถือว่าเป็นอะไรที่สเปอร์ทำได้ไม่ค่อยดีกับการเจอ2นัดล่าสุดในซีซั่นที่แล้วนะครับคือ2นัดล่าสุดเนี่ยสเปอร์โดนไป4ลูกแล้วก็ยิงได้เพียงแค่ลูกเดียวนะครับต้องดูว่าคราวนี้เนี่ย จะสามารถจัดการกับแอสตันวิลล่าได้หรือเปล่านะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมาพูดคุยกันคือแอสตันวิลล่าฟอร์มในซีซั่นนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยแอสตันวิลล่าก็คือทีมที่จี้เราแบบติดๆแหละแอสตันวิลล่าน่าจะอยู่อันดับที่6หรือ5เนี่ยผมจะไม่ผิดละเดี๋ยวผมขอดูก่อนน่าจะอยู่อันดับ5ของตารางพรีเมียร์ลีกนะ ส่วนสเปอร์เนี่ยอยู่อันดับ4ของตารางพรีเมียร์ลีก คือด้วยความที่ว่ามันสูสีกันมากๆอะครับ มันต่างกันแต้มเดียวอะวิลล่ากับสเปอร์ตอนเนี้ยแล้วก็แมตช์นี้ยังไงก็มีผลต่ออันดับตารางคะแนนทั้งคู่ถ้าสเปอร์ชนะสเปอร์ก็จะฉีกหนีวิลล่าขึ้นไปเป็น4แต้มแต่ถ้าวิลล่าชนะวิลล่าก็จะฉีกขึ้นไปเป็น2แต้มเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะครับ คราวนี้อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องพูดกันก็คือฟอร์มของวิลล่าในซีซั่นนี้ของวิลล่าเนี่ยโดยรวมมองโดยรวมถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่ค่อนข้างน่ากลัวถ้าพูดถึงสถิติในบ้านนะผมเอาสถิติในบ้านของวิลล่ามา สถิติวิลล่าในบ้านเนี่ยอันนี้สถิติในบ้านของสเปอร์ก่อนนะ เอาผู้ของสเปอร์ก่อนละกัน <laughs> เอารูปสเปอร์ขึ้นมาแล้ว คือสถิติในบ้านของสเปอร์ซีซั่นนี้ก็คือเล่นไป5นัดชนะ4แพ้1เกมที่แพ้คือเกมเชลซีที่มันคือจุดเริ่มต้นของความเลวร้ายของสเปอร์นับต่อจากนี้เป็นต้นมานะครับ แต่ก่อนหน้านั้นน่ะเกมที่เล่นในบ้านสเปอร์ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ชนะเชฟฟิลด์ได้ชนะลิเวอร์พูลได้ชนะฟูลแลมได้ ก็เป็นอะไรที่กำลังมั่นใจในบ้านแต่มันมาพลาดตรงเกมเชลซีนะครับสำหรับสเปอร์ก็ต้องรอดูว่าเกมนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทางไหนสเปอร์ก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับเกมที่แพ้เชลซีนะเพราะว่าเราทำตัวเราเองอ่ะมันทำให้เราเล่นยากเองก็เลยต้องดูว่าพอได้กลับมาเล่นในสถิติในบ้านอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ยังโดยรวมต่อให้เกมที่แพ้เชลซีนับด้วยเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีอยู่เพราะว่า5นัดชนะ4ยังไงก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับวิลล่าเนี่ยพวกเขาเล่นในบ้านได้อย่างน่ากลัวอันนี้คือสถิติของแอสตันวิลล่าในพรีเมียร์ลีกนะเล่นในบ้านเนี่ย6นัดพวกเขาชนะหมดเลย6นัด คือเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้โหดและยิงถล่มทลายเอางี้ดีกว่าเล่นในบ้านวิลล่าคือยิงถล่มทลายแต่ผลงานเล่นนอกบ้านของวิลล่าเนี่ย ถือว่ายังคงไม่ค่อยมีมาตรฐานเท่าไหร่แข่งไป6นัดชนะ2แพ้3เสมอ1ก็ถือว่าอาจจะเป็นอะไรที่ถ้าหากจะมองในมุมที่ทำให้สเปอร์สบายใจขึ้นก็คือผลงานนอกบ้านของวิลล่าเนี่ย ยังไม่ค่อยที่จะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ณตอนนี้ผมมองว่าสเปอร์เองก็คงไม่ได้จะแบบ สบายใจขนาดนั้นนะแฟนบอลนะถ้ามองในฐานะแฟนบอลผมมองว่า คือรู้ว่าทีมเราเนี่ยมีปัญหาการขาดเจมส์แมดิสันไปการขาดทั้งมิกกี้ฟันเดอร์เฟนแล้วก็โรเมโรไปเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อทีมโดยรวมเยอะมากๆกับนักเตะแนวรุกที่ตอนนี้เนี่ย fix สุดๆไม่ได้มีตัวสับเปลี่ยนหมุนเวียนที่ได้ซ้อมกับทีมมาโอเคแหละว่าทางด้านของเบลิสยังคงเป็นเด็กอยู่อันนี้ก็คงยังฝากอะไรมากไม่ได้หรือแม้กระทั่งไบรอันกิลเองก็ในซีซั่นนี้เพิ่งจะได้กลับมาเต็มแบบสมบูรณ์ก็ไม่กี่อาทิตย์นี้เองนะหายไปแบบตั้งแต่ก่อนเริ่มซีซั่นด้วยซ้ำนะครับมันก็เลยยังดูฝากอะไรไม่ค่อยได้แต่โดยรวมเนี่ย ผมมองว่าเกมนี้สเปอร์ยังไงก็สมควรที่จะเก็บ3แต้มจากวิลล่านะคือผมไม่ได้มองว่าสเปอร์เหนือกว่าวิลล่าผมมองว่าเผลอๆสเปอร์อาจจะแย่กว่าวิลล่าด้วยซ้ำเรื่องความมั่นใจเรื่องผลกระทบอะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่าสเปอร์จะดูแย่กว่าวิลล่าแต่หนึ่งแหละสเปอร์เล่นในบ้านจากสถิติในซีซั่นนี้จาก ปฏิกิริยาแฟนบอลในบ้านผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นบวกเป็นในแง่บวกให้กับนักเตะนะครับถ้านักเตะพร้อมสู้ผมมองว่าไม่น่าถึงขั้นแพ้เกมนี้นะถ้ามองแบบปกติผมมองว่าไม่น่าถึงขั้นแพ้ เต็มที่ในแย่ที่สุดที่ผมรับได้ในเกมนี้คือเสมอกับวิลล่า สำหรับผมอะผมยังพอที่จะแบบ น่าเสียดายแต่ก็โอเคด้วยความที่สภาพทีมเราไม่พร้อมแล้ววิลล่าเขาต้องยอมรับว่า อูไนเอเมรี่เขามาดีจริงๆแต่ถ้าเราต้องทำให้ได้เนี่ยยังไงก็คือต้อง3แต้มให้ได้นะผมมองว่าเกมรุกเนี่ย ต้องดูว่าโลเซลโซกลับมาแล้วมันจะเหมือนกับตอนที่เป็น pre-season หรือเปล่าหรือว่าไปเตะกับอาร์เจนตินาเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับคือการเชื่อมเกมคือเราคงไม่ได้หวังให้โลเซลโซจะเล่นได้โดดเด่นเทพแบบแมดิสันแต่ว่าเท่าที่เราดูมองในขุมกำลังเนี่ยก็โลเซลโซก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับแล้วก็การได้โรดริโกเบนทันกูมาเนี่ย กับการเล่นในตำแหน่งเบอร์ 8 โอเคผมมองว่าเรื่อง physical เรื่องกับในตำแหน่งเบอร์ 6 ดิเบนทันกูเบอร์ 6 ผมชอบจำสลับคือเรื่องกาย physical ผมว่าคงสู้บิซูมาไม่ได้หรอกแต่สิ่งที่ แม้กระทั่งน้าฮอยด้วยนะผมว่าเบนทันกูคงสู้ไม่ได้เรื่อง physical แต่พอเอามาเล่นในตำแหน่งเบอร์ 6 สิ่งหนึ่งที่น่าจะช่วยเบนเดวิดกับเอริกไดเออร์ได้คือการลงมารับบอลจากแดนหลังแล้วเป็นคนม้วนพาบอลขึ้นไปเอง ไม่ต้องให้เบนเดวิดหรือเอริกไดเออร์พยายามจนเกินไปครับหรือแม้ในทั้งในเกมที่แล้วเนี่ย น้าฮอยในตำแหน่งเบอร์ 8 ผมว่าไม่ค่อย work กับการที่มีฮอยกับบิซูมาพร้อมกันผมดูว่าเกมที่แล้วบิซูมาก็ดู drop ลงไปหลังจากที่ไม่มีคู่เซนเตอร์เป็นเบนเดวิดไม่ใช่ไม่มีคู่เซนเตอร์เป็นทางด้านฟันเดอร์เฟนกับโรเมโร เกมนี้ผมมองว่าเบนทันกูน่าจะเป็นส่วนสำคัญแล้วก็ฟอร์มกับทีมชาติอุรุกวัยเนี่ยก็ถือว่าจัดจ้านทีเดียวนะคือ เป็นเบนทันกูที่เรารู้จักอยู่แล้วนะครับความสามารถในการเอาตัวรอดเข้าปะทะพอได้เข้าปะทะพอมีนะครับ เหลี่ยมเลิมอะไรผมมองว่าเบนทันกูดูดีแล้วก็น่าจะมาช่วยในตำแหน่งเบอร์ 6 ของเราได้นะครับน่าสนใจจริงๆคือส่วนตัวผมมองว่า ส่วนตัวผมชอบเบอร์ 8 อยากให้เบนทันกูเล่นเบอร์ 8 ที่สุดแต่ณตอนนี้เนี่ยถ้าจะให้ดียังไงก็คงต้องมาเล่นในตำแหน่งเบอร์ 6 มาช่วย ในการพาบอลหรือหมุนบอลหนีจาก pressing คู่แข่งอีกทีนึงนะครับต้องลองดูสำคัญจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าได้อูโดกี้กลับมาผมอยากรู้ว่าเกมรุกฝั่งซ้ายมันจะดีขึ้นไหมนะครับคือถ้าเกมรุกฝั่งซ้ายขวาดูดีขึ้นเนี่ยเราจะมีโอกาสเข้าทำที่มากกว่าเดิมแม้กระทั่งฟอร์มของโรเซโซและเบนทันกูเองที่น่าจับตามองนะครับเกมนี้ผมก็เลยมองว่าสเปอร์ น่าจะเฉือนได้2-1แต่ไม่น่าจะใช่งานง่ายแน่นอนนะครับเป็นงานที่ยากแน่นอนสำหรับสเปอร์แล้วก็ถ้าประมาทหรือมีข้อผิดพลาดเยอะจนเกินไปเนี่ยผมว่าแนวรุกวิลล่าพร้อมลงโทษแน่นอนถ้าหลุดมาแต่ละตัวเนี่ยวัตกินเดียบี้อย่างเงี้ยเตเลมันอย่างเงี้ยไม่เหลือแน่นอนนะเพราะว่าถ้าจะให้เทียบนะ ผมมองว่าวูฟเนี่ยแดนกลางเขาดีเขาสามารถพาบอลหนีพวกเราได้หมดเลยทะลุมาได้แต่ในพื้นที่สุดท้ายวูฟทำได้ไม่ดีถ้าเทียบกับวิลล่าผมมองว่าพื้นที่สุดท้ายวิลล่าเฉียบคมกว่าแน่นอนถ้าเราพลาดแบบในเกมวูฟเยอะๆนะผมมองว่าวิลล่าลงโทษเราได้เยอะมากเพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆนะครับสำหรับเกมนี้ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ